วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราซื้อจากออนไลน์แล้วมัน work อะ
ชี้เป้า
ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะมัดรวมรวมเป้า ที่บางชิ้นน่ะหลายคนถามมาว่าซื้อที่ไหนเราก็จะมัดรวมมาใน
เห็นผ่านๆในคลิปเราแล้วก็วงมา
อันที่คนถามมาเยอะมากคือหม้อนี้
Okay.
หม้อชาบู อันนี้ดีมากๆ แล้วดีไซน์เขาสวยมากเลยดูสิ ได้ทั้งต้มทั้งทอดแล้วมันร้อนเร็วมากๆ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะคะว่าซื้อที่ไหนฮึบ อันนี้ก็มีคนมาถามเยอะเหมือนกันว่าทำไมถึงมีกระติกน้ำใหญ่ขนาดนี้
Oh yeah.
มันดีตรงที่มันบอกว่าจำนวนที่เราดื่มมันเท่าไหร่แล้ว
อืม
แล้วมันจุดี ถ้าเกิดเราดื่มทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนจำนวนน้ำที่เราต้องการต่อวันนะซึ่งมันก็ work มากๆเหมือนกัน อันนี้จินชอบมาก เพราะว่าเราทำวาฟเฟิลแซนด์วิชให้เขากินบ่อยๆ Why you like it so much?
Because จินชอบกินวาฟเฟิล
เพราะว่าจินชอบกินวาฟเฟิลนะคะ แล้วข้อดีของมันคือมันไม่มีปุ่มอะไรเลย มันง่ายมากๆ
<laughs>
คือแค่เสียบปลั๊กเล็กๆกระทัดรัดดี อันนี้ไม่มีอะไรเลย
เล็กๆกระทัดรัด
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนอกจากความน่ารัก ซื้อออนไลน์จากร้านญี่ปุ่นมือสองนะคะ Somebody like something like this. อันนี้เป็นซีเรียลโปรดของจิน
I love it too.
เป็นซีเรียลโปรดของเรนนี่คือ
Oh yeah. It has maybe raspberry, strawberry, blueberry. Is it grape? I don't know what's that fruit, but it tastes good.
เขาชอบมากที่สุดก็คือมันมีข้าวโอ๊ตอยู่ในนั้น
อ่
I love it.
แล้วมันไม่หวานมาก
า
มันอร่อย อันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่เราชอบมาก ให้ทายว่าคืออะไร
เออ
Lemonade.
ไม่เคยถามพี่สักทีว่ามันคืออะไร
It looks like a baby cup milk.
Yuzu and honey อะไรนะ
It's like a baby doing this.
เหมือนขวดนมใช่ไหม
เหมือนแต่ว่ามันคือส้มกับ honey
มันคือคล้ายๆแยมเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คือมันผสมกับพวกโซดาพวกน้ำเปล่าป้ามันไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆมันมีความเป็นเหมือนแบบวุ้นๆหน่อย
อืมแล้วก็ผสมน้ำอะไรแบบนี้
ผสมโซดาอร่อยมากคือ
สดชื่น ซึ่งอันนี้ไม่มีขายตามห้างใช่ไหมคะ
ไม่รู้ซื้อออนไลน์ไม่ได้ออกไปห้างนานแล้วเนี่ยสีมันก็จะอ่อนๆละมุนละมุนนะนี่แล้วของส้มยูสุอยู่ ชอบอ่ะ เด็กๆหายไปในห้องของเขานะคะ เพราะว่าในห้องนั้นเนี่ยก็จะมีของที่เราซื้อออนไลน์ที่เป็นของใช้ของเขาเหมือนกัน เขาอยากรีวิวก็ให้เขาไปหาของของเขาก่อน อันนี้เป็นเขียงและมีดที่มีคนถามถึงเยอะที่สุดเลยนะ เพราะมันน่ารักอ่ะ ดูสิมันมีลายดอกไม้ครบเซตเลยสีชมพู
อืม
matching
จิอันนี้ครบไหมคะสามอัน
ไม่รู้เขามีกี่อันน่ะ ซื้อมาแค่เนี้ย ใช้ก็เหมือนมีดทั่วไปนะคะ มันมีความ cute มากกว่าเวลาเราทำอาหารตุ๊กซื้อมาจาก IG เดี๋ยวขึ้นให้ อันนี้ก็ cute เหมือนกัน ซื้อมาจากออนไลน์เช่นกันทาง IG นะคะ ต้มอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ เพราะมันน้อยมาก จุดขายจุดดีของมันคือความน่ารักอย่างเดียว ต้มมาม่าก็เต็ม ต้มแกงจืดก็ไม่ได้ สิ่งที่เหมาะกับมันมากที่สุดคือต้มฮอตช็อกโกแลตนะคะ
อืม
หรือว่ากาแฟนม ซึ่งมันเหมาะมาก และสิ่งนี้ที่ทรัฟเฟิลไม่ชอบที่ปั่นมือ
นั่นก็คือ
เหมือนเรือไหม ทุกครั้งที่ทำเสียงนี้ทัฟเฟิลจะเห่า เขามีหลายขนาดนะ มีเล็กกลางใหญ่ตุ๊กซื้อเล็กมาไว้ปั่นพริกหรือกระเทียม ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลย ซื้อทาง IG เช่นกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ อันนี้ก็เป็นที่ปั่น แต่ว่าเราอยากได้แบบปั่นแรงๆ ปั่นเร็วๆเนี่ย
ว้าว
เจ๋ง อันนี้เจ๋ง ถ้าเกิดว่าหมดก็ชาร์จเพิ่ม เรามีหลายขนาดให้เลือกสรรนะคะ แล้วก็หลายรูปแบบ ใช้มือกด
ใช้แบตใช้ไฟฟ้า
เสียบปลั๊ก นี่แบบนี้ โอเค ยังไม่พอนะ ตุ๊กชอบกินสมูทตี้มาก ตุ๊กก็จะใช้สิ่งนี้
อันนี้ใช้เป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ ชาร์จแบ
เสียบชาร์จแบตแล้วก็กด
ต ปื๊ด
ข้อดีของเขานะคะ ก็คือเปิดมาปุ๊บ กินได้เลย
อืม
ชอบมาก สิ่งนี้ใช้บ่อยเหมือนกัน นั่นคือหม้อธรรมดาที่เหมือนในซีรีส์แค่นั้นเอง มันดีแล้วก็มีประโยชน์กว่าหม้อทั่วไปไหมไม่ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกเวลาเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมันอร่อยขึ้น
ได้ feel
เราดูแล้วเรารู้สึกเราอินเราก็ซื้อ หม้อนี้ก็มีคนถามเยอะนะ อันเนี้ยเหมาะกับพวกแกงจืด พวกต้มมีน้ำเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยตุ๊กก็ชอบเหมือนกัน คือขนาดมันกระทัดรัดแล้วสีมันสวยดี ใช้มันเหมาะมือไม่หนักมาก นี่นะคะ ก็ชอบมากๆ อันนี้เป็นจานชามที่คนชอบแคปมาถามว่าซื้อที่ไหน ซื้อทาง IG นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ เป็นครบเซตเลย หมูกับหมา สิ่งที่เราได้มาใหม่ก็คือที่เหยียบนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะ
นี่รองพื้น
พรมรองพื้นในครัวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครทายถูกเนี่ยจะเก่งมาก
มันเป็น
มันรูปร่างเหมือนอะไรคะ
Biscuit คะ
ใช่แล้วอ่ะ น่ารักไห่มล่ะ น่ารักเนาะ
น่าร
มันัเป็น
ก
Biscuit มันมีหลายรูปหลายทรงมากนะคะ เอ้ยหลายขนาด มันมีหลายขนาดมาก ตัวก็ได้มาจาก IG เช่นกันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเด็กๆดีกว่า ว่าเรามีอะไรอีก จริงๆเรามีเยอะแยะ <gasps> เดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
อันนี้ก่อนที่ไปห้องเด็ก อันนี้เพิ่งได้มาแล้วมันดีมากๆ ซื้อออนไลน์เช่นกันนะคะ อันนี้ขอ present ค่ะ
ชอบ นี่นะคะ โคมไฟอุ่นเทียนนะคะ
โอเค เปิดยังไง
หมุนได้ค่ะ หมุนค่ะ หมุนแม่
นี่เราเปิดแล้วนะคะ มีหลายเลเวล แรงหลี คือเราไม่ต้องใช้ไฟจุดเทียนอีกเลยอะเทียนละลายแล้วมันหอมทั้งบ้านเลย ชอบชอบจริง สิ่งแรกที่เราเพิ่งได้มาเลยนะคะ ก็คือ
นี่ใช่ไหม
เบาะดอกไม
บ่อดอ้กไม้เรนนี่
Why do you like it?
Because it's really soft, comfy, and fresh.
ถังขยะ
ขยะ
No, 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 no.
ให้พี่จินสาธิตดูนะคะ
You have to scan your face.
<laughs>
No.
ทุกคนมันใช้มือก็ได้นะคะ <laughs> นี่
หูฟังแล้วก็
คืออะไรคะ สิ่งนั้นคือ
What is this?
กบเขาดินสอ
ก็แล้วที่สอง
อาเรนี่มารีวิวให้หน่อย
นี่นะคะ ใช้ถ่านนะคะ อันนี้
If you don't want it to be lemon, press this. Not any more, not anything. Press this.
นี่นะคะ เลือกความแหลมระดับความแหลมได้นะคะ ที่รอง iPad ของพี่จิ น
You help me find my pad. Like this, or like this, or
นะคะ คือมันปรับระดับได้ มันแข็ง แรงมันปรับระดับได้นะคะ
like this.
มีอะไรในห้องนี้จ้ะ
กระเป๋า เรนนี่อยากรีวิวกระเป๋าใช่ไหม มา น่ารักมาก ลายน่ารัก ดียังไงคะ กระเป๋าใบนี้มันดียังไงคะ
มีชอบ glitter
ที่มันเป็นวิ้งวิ้งใช่ไหมคะ สีมันสวยเนาะ
นี่จะบอกว่ามันมีของแม่ด้วยนะคะ น่ารักปะ
มีความน่ารัก
แมทช์กันเลย it's matching
โอเค
มันมีตรงนี้ด้วย
ให้มันต
ให้มันิ
ดอย่างนี้ค่ะ
ชาเดดดาตา
มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ เลยไม่สามารถบอกได้ว่ามัน work หรือเปล่า สิ่งนี้นี่เอง มันก็คือชุดทำกินเวลาไปเที่ยว ชุดแบบว่าเราไปเที่ยวอ่ะ เราไปข้างนอก ไปค้างโรงแรมไปแคมป์ที่ซื้อมาเพราะอะไร เพราะว่าเราซื้อเต็นท์มา
อยู่หน้าบ้าน
เพื่อจะ camping กับลูก นี่มา
นี่คือหม้อนะคะ แล้วก็
แล้วดูเตาของเขาสิ
ที่ต้องเสียบปลั๊ก
แล้วที่สำคัญคือถ้วยและ ช้อนส้อมดูสิ
ช้อนส้อมมาให้
ใส่
แล้วก็ปิด
แล้วก็ใส่ถุง ดูความ รวดเร็วสิ
เห็นควันแล้วนะคะ ไม่ถึง5นาที
เฮ้ยทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย เร็วนะเนี่ย
<laughs> ร้อนเร็วมาก
ใส่เลยนะคะ อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
โอ้ยหอมมากค่ะ อือหือ
โอ้มา อร่อยมาก สรุปว่าโดยรวมเนี่ยเป็นหม้อที่ดี เหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่มันกระทัดรัดดีไซน์น่ารัก ถือว่ามีความร้อนรวดเร็วนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ซื้อไปนะ อย่าลืมปรับกำลังไฟแต่ละประเทศเนี่ยมีกำลังไฟเหมือนกัน ประเทศไทยก็อยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวไหนนะคะ หรือว่าจะไปตามซื้อตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะแปะคลิป เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ
ว้าว
นี่นะคะ ชอบมาก
นี่นะคะ
ชาเดดดาตา กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกลับ และนี่บอกกลับไป